นี่ สนอย่าสาดพี่สิอย่าสาดพี่สิ อย่าสาดพี่สิ โยนทองใส่เลยนะว้าว สอนอย่าสาดน้ำใส่พี่อีกนะเดี๋ยวพี่โยนทองใส่เลยเนี่ย นี่แน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปกันอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ร้อนจริงๆ โอ้โห เด็กๆเล่นสนุกสนานเลยนะคะ ก็เด็กๆหลังจากเล่นขายของเล่นทรายสกปรกแล้วก็เลยพามาอาบน้ำหน้าบ้านก่อนให้ขึ้นบ้านนะคะ สนุกกันไหมเด็กๆคลายร้อนกันไปนะคะ
สนุกค่ะ
วันนี้นะคะตั๊กก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ เจลอาบน้ำที่ได้มาจากบิ๊กซี เรามีทั้งหมดกี่กลิ่นเอามาที่สน
มันจะมี 3กลิ่นค่ะ
3กลิ่นนะคะ
หนูชอบกลิ่นนี้มากแบบพออาบแล้วมันเย็นจริงๆเลย
กลิ่นอะไร เอามันเย็นเหรอแม่ไม่เคยอาบเลยเพราะว่ามันเป็นเจลอาบน้ำเด็ก
อันนี้มันจะเป็นเลมอน
เลมอน
กับผักหอมนะคะ
เหรอเลมอนอะไรตะไคร้ไม่ใช่ผักหอม อันนี้นะคะเป็นเจลอาบน้ำยี่ห้อสยามซีเครตนะคะ ชื่อยาวมากเลยสยามซีเครต Refresh Lemon นะคะ ตัวนี้เป็นเจลอาบน้ำหอมมากหอมมากๆเลยค่ะ
หนูชอบกลิ่นอันนี้มาก
อุ้ยแม่ชอบจริงๆเลย กลิ่นนี้หอมสุดแล้วมั้งเป็นกลิ่นเลมอนผสมกับตะไคร้หอมหอมสุดๆ
แม่
โอ้ยมีดอกอื่นด้วย
แม่ลองกลิ่นโคโคนัท
มีดอกอื่นด้วยโอ้มันมีกี่กลิ่นเนี่ยหอมมาก มีหลายกลิ่นเลย มีหลายกลิ่นในขวดเดียวเลย
แม่นี่อันนี้คือโคโคนัทกับดอก
มะลิ อันนี้นะคะมี3กลิ่นนะคะ กลิ่นมะพร้าว กลิ่นเลมอนแล้วก็กลิ่น
แม่อันนี้น้ำแข็งกับมะนาว
อันนี้เขาต้องมันเย็นมันเย็นมันเย็นอันนี้ไม่เย็นเหรอทำไมหนูบอกว่านั้นเย็น
อันนี้มันเย็นมันเหมือนแบบแม่ลองใส่ดูสิมันเย็น
โอ้ยเย็นเฮ้ยสดชื่นเหมาะมากๆกับหน้าร้อนนี้นะคะ เป็นเจลอาบน้ำเด็กที่
ก็มันมีจากตะไคร้
มีความปลอดภัยนะคะสำหรับเด็กแล้วดูทำอะไร กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะคะสองคนเนี่ยมอมแมมกันด้วยทรายนะคะ ให้ขึ้นบ้านไม่ได้แล้วต้องอาบน้ำนอกสถานที่ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาอ๋อ กันเลยเด็กๆ เอาครีมอาบน้ำกลิ่นไหนกลิ่นไหน
เพราะว่าเอากลิ่นนี้ค่ะ
แน่นอนจินบีต้องเลือกกลิ่นนี้เพราะว่าเป็นกลิ่นโปรดนะคะ ชอบกลิ่นอันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่เลมอนมันเป็นมะนาวมะนาวโอ้เลมอนเลมอน
เอา
lemongrass
แม่เลมอนกับมะนาวมันอันเดียวกันไหม
หอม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  หอมสดชื่นมากเลย เจ้านี่ก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะโอ้โห หาซื้อได้ง่ายนะคะ ที่ Big C ออนไลน์ก็ได้ที่ Big C ก็ได้นะคะ มีให้ซื้อราคาตอนนี้ถูกมากๆ ขวดเบ้อเร่อเทอ 450 ml 99 บาทเอง นะคะ แม่ตั๊กก็จัดมาทั้ง3กลิ่นเลยเพื่อที่จะได้เอามารีวิวเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังเนาะ อันนี้กลิ่นมันเป็นแบบ เดี๋ยวนะ อันนี้หอมเย็นๆแล้วก็เวลาสัมผัสผิวนะคะ เย็นค่ะ เย็นด้วยนะคะสดชื่น
หนูจะพูดถึงอันนี้
นี่แหละ
แบบว่าอาบแล้วมันเย็นๆนะคะ ดูเหมือนเราจับตะไคร้อะค่ะแล้วกินมันก็
จับตะไคร้แล้วเย็นเหรอแม่เพิ่งรู้
ห
โอ้ยเย็นเย็นเย็นมือมากเย็นมือมากเลยตัวนี้
นูจับแล้วเย็นนะ แล้วทีนี้
เหมาะ
นะคะ
คลายร้อน
มันจะเหมาะกับการคลายร้อนแล้วทีนี้กลิ่นมันหอมมากๆ
หอมมากๆเหรอเนื้อเจลเป็นเจลใสนะคะ สีขาว
แม่หนูขอลองนมอันนี้ กลิ่นหอมนะ
อาบน้ำอาบให้เสร็จเลย จะได้ไม่ต้องอาบตอนเย็นอีก นี่ โอ้โหขัดเข้าไปขัดเข้าไป โอ้ยหอมมากเลยค่ะแม่ตั๊กติดใจความหอมมาก แล้วให้ฟองเยอะมากเลยนะคะ ให้ฟองแบบบีบเข้าไปนิดเดียวฟองเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ เด็กๆชอบกันมากแล้วก็ มันให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะคุณแม่ที่แม่ตั๊กเลือกมาที่จะรีวิวให้ฟังเพราะว่า มันเป็นกลิ่นแบบสดชื่นเพราะว่าแม่ตั๊กเนี่ยชอบกลิ่นอะไรที่เกี่ยวกับมะนาวเลมอนแล้วมันเย็นนะมันเย็นแบบ
มะนาวมัน
มันเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้แนะนำเลยนะคะไปหาซื้อได้เลยที่บิ๊กซีก็มีที่บิ๊กซีออนไลน์ก็สั่งมาได้เลย99 บาท คุ้มเวอร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ตั๊กกับเด็กๆขอตัวไปอาบน้ำให้สดชื่นก่อนนะคะเห็นทีว่าเย็นนี้จะต้องไปใช้กับเด็กๆแล้วล่ะ หอมกว่าเจลอาบน้ำของผู้ใหญ่อีกนะคะ
แม่น่าจะเป็นเด็กแล้วเหรอ
เฮ้ย เย็น